สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปิดดอกเห็ดนางฟ้านะครับ หลังจากที่อ่านแล้วก็ศึกษาในคู่มือมาพอสมควรแล้วนะครับ ผมก็จะมาลองเฮ็ดเบิ่งครับก็มาเบิ่งนะครับว่าเป็นแนวใดครับ สำหรับสิ่งที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีช้อนแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ก็ใช้สำหรับฆ่าเชื้อนะครับ เพราะว่าปลายช้อนเราอาจจะมีเชื้อแบคทีเรีย อาจจะเฮ็ดให้ เชื้อเห็ดเราตายได้นะครับ ก็มาเริ่มลงมือเฮ็ดกันเลยครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ใส่ปลายช้อนจิ้มเขี่ยเม็ดเชื้อเห็ดออกเลยนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ บ่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดบ่ใช่ก็น่าจะใกล้เคียงนะครับ จากคู่มือเพิ่นก็จะบอกนะครับว่าให้ใช้ด้ามช้อนที่เช็ดแอลกอฮอล์แล้ว มาแคะเม็ดเชื้อออกให้สะอาด เขี่ยออกเบาๆให้หมด ไม่ควรเหลือทิ้งไว้ เพราะจะทำให้เป็นเชื้อราเขียวได้ เพิ่นว่าแนวนี้นะครับ จากนี้นะครับผมก็จะเอาก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้านี่นะครับ มาเรียงใส่กล่องไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ในคู่มือเพิ่นก็ยังจะบอกอีกนะครับว่าให้สเปรย์น้ำบางๆเข้าบริเวณหน้าก้อน อย่าให้มีน้ำขัง เพราะจะทำให้เชื้อเน่าได้ และหลังจากนี้อีก 3 วัน เห็ดจะเริ่มแทงดอก เพิ่นว่าแนวนี้นะครับ และนี่ก็คือโรงเรือนที่ผมจำลองขึ้นมานะครับ ทำมาจากยางรถยนต์นะครับ เพื่อที่จะให้ได้บรรยากาศของความร้อนและก็ความชื้น ให้ได้ใกล้เคียงกับในธรรมชาติหลายที่สุดนะครับ ผมก็จะใส่น้ำไปนำนะครับ ก็มาเบิ่งกันต่อนะครับว่าผ่านไป 2 มื้อเป็นแนวใดครับ ก็เริ่มจะมีเชื้อเห็ดแทงดอกขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับหลายครับ ตัวนี้ก็จะคือกว่าหมู่นะครับ นี่ครับสองอันนี้ครับ คือกว่าหมู่นะครับ แล้วก็มาเบิ่งวันที่ 3 ครับ ป๊าบ อะไรกันครับเนี่ย มีออกมาแค่สามก้อนนะครับ สงสัยจะพลาดนะครับ มาเบิ่งวันที่ 4 ครับ ป๊าบ ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นสามก้อนนั่นนะครับ สามก้อนเก่านะครับ ที่มีเชื้อเห็ดแทงออกมา อีกสองก้อนบ่มีเชื้อเห็ดแทงออกมานะครับ ผมก็จะเก็บเลยนะครับ จะเก็บไปต้มกินกับตำบักหุ่งนะครับ สำหรับดอกเห็ดก็จะประมาณนี้นะครับ ดอกงามอยู่ครับ ดอกใหญ่ดี แล้วก็อวบๆ นวลๆ ครับ หลังจากที่ผมดึงนะครับ ดึงปรากฏว่าขาดนะครับ เหง้าเห็ดบ่ออกนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะเอาซ้อนมาทำการเปิดดอกใหม่นะครับ แล้วก็จะกลับไปศึกษาเบิ่งครับว่าพลาดตรงไหนนะครับ อีกสองก้อนบ่ออก พลาดแฮงครับ สำหรับน้าๆ คนใดที่เคยปลูกมาแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ก็สามารถแนะนำผมได้ใต้คลิปนะครับ ผมจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ สำหรับสิ่งที่ผมพลาดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นผ้าที่ผมใส่คลุมนะครับ หลังจากที่ฉีดน้ำแล้วมันอุ้มน้ำได้บ่ดนนะครับ เฮ็ดให้แห้งไว แล้วก็ทำให้เชื้อเห็ดตายครับ เดี๋ยวผมก็จะลองหาผ้าคลุมตัวใหม่ที่มันสามารถอุ้มน้ำได้ดีกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ